การจะอยู่หรือไปของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับท้องถนน แต่คุณจะไปเพราะองค์กรตามรัฐธรรมนูญ ที่เป็นการกระทำความผิดกฎหมายตั้งแต่รัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งไม่มีข้อยกเว้นให้กับใคร เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ต้องการให้ประชาชนลงท้องถนน คุณต้องหยุดการกระทำโครงการที่ขายชาติขายสมบัติชาติทำลายชาติ เพราะการจะอยู่หรือไปของคุณนั้น ผมเชื่อว่า กฎหมายกำหนดไว้อย่างชัดเจน ทุกเรื่องที่กำลังจะเกิดสถานการณ์ในเวลานี้ ต้องทบทวนช้าๆว่า ไม่มีใคร ไปกลั่นแกล้งใคร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรณีชั้นสิบสี่ กรณีเรื่องการ จะหยุดยั้ง การขายชาติการขายสมบัติชาติ แม้กระทั่งเรื่องการครอบงำครอบครอง พรรคการเมือง ทั้งหมดเป็นเรื่องของการทำตัวเองทั้งสิ้น ผมนี่เจอคำถามว่า จะลงถนนเมื่อไหร่ คนที่ไม่ชอบก็บอกว่า ต้องการความสงบไม่ต้องการให้เกิดการลงท้องถนน ผมก็พูดต่างกรรมต่างวาระอยู่เสมอว่า ไม่มีใครอยากลงท้องถนน ผมเนี่ยเข้าคุกออกคุกห้าครั้ง ตามจ่ออีกสองถึงสามครั้ง เป็นสาเหตุเพราะลงท้องถนน เพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถหยุดยั้งโครงการที่เกี่ยวข้องกับการขายสมบัติชาติ การขายชาติ การทำลายชาติได้ โดยไม่ต้องลงท้องถนน เราก็จะทำในส่วนนั้น กันอย่างเต็มที่ แต่ว่าถ้าเราหยุดโครงการเหล่านี้ไม่ได้ มันก็ต้องเอาชีวิตอิสรภาพเข้าไปยืนขวาง ผมไม่ได้สนใจเรื่องการหิวแสง ชื่อเสียงเนี่ยผมนะครับคนรู้จักผมตั้งแต่อยู่มหาวิทยาลัยแล้ว นะครับ เกินกว่าสามสิบปีเนี่ยคนไทยรู้จักผมตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุการณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลังจากนั้นจนกระทั่งบัดนี้ ไม่มีเหตุผลในการแสวงหาชื่อเสียงใดๆ เพราะเนี่ยนะครับมันต้องแลกกับคุกกับชีวิต และความสูญเสียอื่นๆกันมามากมาย ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการจะอยู่หรือไปของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับท้องถนน แต่คุณจะไปเพราะองค์กรตามรัฐธรรมนูญ ที่เป็นการกระทำความผิดกฎหมายตั้งแต่รัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งไม่มีข้อยกเว้นให้กับใคร เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ต้องการให้ประชาชนลงท้องถนน คุณต้องหยุดการกระทำโครงการที่ขายชาติขายสมบัติชาติทำลายชาติ เพราะการจะอยู่หรือไปของคุณนั้น ผมเชื่อว่า กฎหมายกำหนดไว้อย่างชัดเจน ถามว่านี่นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณทักษิณได้เดินทางกลับมายังประเทศไทย มีโทษติดตัวมาเนี่ยสิบปี ขาดอายุความนี่สองปี ลงเครื่องนะครับที่สนามบินดอนเมือง ก็ได้รับการต้อนรับไม่มีการควบคุมตัว ทั้งที่เป็นผู้ต้องหาหนีคดี ไปศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ศาลได้อ่านคำพิพากษาให้ฟัง และก็มีหนึ่งคดีนับพร้อม จากสิบปีเหลือแปดปี หลังจากนั้นก็ไม่ได้ขึ้นรถของเรือนจำอย่างที่พึงจะเป็น ไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ รองนายกรักษาการรัฐมนตรียุติธรรมวิษณุเครืองามก็เข้าไปที่เรือนจำจนกระทั่งตอนดึก คนไทยก็เริ่มรับรู้ว่า คุณทักษิณป่วยหนักอาการวิกฤต จะต้องเอาตัวไปส่งโรงพยาบาลตำรวจ คุณวิษณุเพิ่งมาสัมภาษณ์ภายหลังว่า ได้รับการแจ้งตอนดึกอยู่ที่บ้านแล้วคาดว่าอยู่เพียงแค่ สองสาม วัน
ครับ
หลังจากนั้นเมื่อไปโรงพยาบาลตำรวจ ก็มีการยื่นถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ ซึ่งไม่มีการขอให้ลดเหลือหนึ่งปีขอหมด
ครับ
แต่ว่ามีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าลดโทษให้เจ็ดปี เหลือหนึ่งปี เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ที่มีต่อคุณทักษิณ ปรากฏว่า หนึ่งปีนั้นไม่ได้ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว ถามว่าใครไปบังคับไม่ให้คุณทักษิณติดคุก เพราะความเป็นจริงเนี่ยนะครับถ้าคุณทักษิณติดคุกป่วยก็มาโรงพยาบาล หายป่วยก็กลับไปที่คุก เป็นแบบอย่างที่ดีเพราะรองนายกรัฐมนตรี นักต่อสู้ที่เอาชีวิตแลกให้กับตัวเองนั้น ต่างก็ติดคุกกันเป็นจำนวนมาก วันนี้ยังมีมีสามรัฐมนตรียังอยู่ในเรือนจำเลย แต่คุณทักษิณ เลือกหนทางที่ไม่ได้ติดคุก ถามว่าใครไปบังคับคุณทักษิณบ้าง ถ้าฟังเนี่ยนะครับจากการสัมภาษณ์ของพลเอกเสรีพิสุทธิ์ เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ไม่ได้ป่วยจริง แข็งแรงเดินปลอ จากการพบสองครั้ง ตามที่ไปให้ปากคำกับคณะกรรมการปปช. ปัญหาก็คือว่า รายชื่อสิบคนที่ สามารถเข้าเยี่ยมได้นะ เข้าข่ายร่วมปกปิดนะ นอกจากตัวคุณทักษิณเอง นอกจากโรงพยาบาลตำรวจซึ่งไม่ยอมส่งเวชทะเบียนให้กับคณะกรรมการปปช.หลังจากเขาออกหนังสือมาแล้วสองครั้ง แม้กระทั่งกรมราชทัณฑ์ ก็มีร่องรอยมากมาย ไม่มีภาพเนี่ยครับทุกสองชั่วโมงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันเท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ภาพ อย่าอ้างว่านี่คือความลับของผู้ป่วย เพราะว่าสื่อไม่ได้ขอเราไม่ได้ขอ แต่คนที่ขอคือคณะกรรมการปปช ซึ่งเขาได้รับคำร้องจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ และองค์กรอื่นๆคณะกรรมการสิทธิเนี่ยเขาสอบอย่างเป็นระบบ และชี้ให้เห็นว่ามีข้อพิรุธมากมาย ให้ดำเนินคดี ทางอาญา กับสองหน่วยงานโดยบุคคลที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ ถามว่าใครไปบังคับคุณทักษิณ ว่านี่นะครับอยู่โรงพยาบาล และแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ การไปอยู่โรงพยาบาลอ้างว่าเสมือนเป็นการติดคุก วันที่พลเอกเสรีพิสุทธิ์ไปพบปรากฏว่าไม่พบเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ เห็นไหมบ้านเมืองมันมีความผิดปกติทั้งหมด แล้วเอาหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันเนี่ย นะครับอันเป็นเหตุว่า ได้รับโทษมาแล้วหนึ่งในสาม เป็นเหตุให้ได้รับการพักโทษเป็นกรณีพิเศษว่าป่วยเป็นบุคคลที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ทบทวนอีกครั้งว่ากินข้าวเองก็ไม่ได้ ใส่เสื้อผ้าเองก็ไม่ได้ ลุกขึ้นจากเตียงมาเก้าอี้ก็ไม่ได้ อาบน้ำเองก็ไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นใส่เฝือกกี่วันเฝือกคอ กลายเป็นคนที่ ขึ้นเวทีพูดได้ ปราศัยได้ ร้องเพลงได้ กินไวน์ได้ เล่นกอล์ฟได้ คนป่วยวิกฤตอยู่ที่ไหน เป็นการตบหน้ากระบวนการยุติธรรม ตบหน้าคนไทยทั้งชาติ ถามว่าใครไปบังคับอะไรคุณทักษิณทำอย่างนั้นหรือเปล่า บ้านเมืองต้องทนกับการโกหก บ้านเมืองนี้ต้องยอมสำหรับคนเพียงแค่คนเดียว ความเป็นจริงอย่างที่ผมบอกว่าภาพวันแรกที่เรือนจำพิเศษ กล้องทีวีวงจรปิดจะบันทึกไว้อย่างชัดเจนว่า ได้เข้าไปที่สถานที่คุมขังอาคารพยาบาลที่เรียกว่าแดนเจ็ดจริงหรือเปล่า ได้มีขั้นตอนการปฏิบัติอย่างจริงหรือไม่ การป่วยนั้นจะต้องมีภาพความเป็นโกลาหลทั้งหลาย ได้มีภาพอย่างนั้นในวันนั้นหรือไม่ นี่ไม่ต้องนับว่ากล้องทีวีวงจรปิดโรงพยาบาลตำรวจเสียรอไว้ให้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับปปชเขาก็ไม่เชื่อว่ากล้องเสียเขาก็ยังขอภาพไปอยู่เลย เห็นไหมว่าไม่มีใครไปบังคับให้คุณทักษิณทำแต่ละกระบวนการเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปยอมทำตาม โดยที่ไม่ต้องสนใจความรู้สึกของประชาชน ประชาชนก็ต้องยอมรับว่าต้องพร้อมกันโง่กันทั้งประเทศ ถูกต้มต่อหน้าต่อตายิ่งกว่าดีไอคอนอีกไอ้นู่นยังแสดงความรันทดบ้าง นะครับทำให้คนพินาศย่อยยับแต่นี่ตามตาไม่ได้ยี่ระอะไรเลย และระหว่างการพักโทษไปยุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในพม่า เจรจากับผู้นำมาเลเซีย ใครก็ทำอะไรไม่ได้ และก่อนได้รับการพักโทษ ที่เรียกบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ย เข้าบ้านจันทร์สองล่าเนี่ย ใครไปบังคับให้คุณทักษิณไปทำอย่างนั้นนะ เพราะบ้านจันทร์สองล่านั้นเป็นภูมิลำเนา ที่คุณทักษิณได้แจ้งไว้กับกรมควบคุมประพฤติ และไอ้กรมราชทัณฑ์เขาสืบเสาะ ก่อนที่ได้รับการพักโทษซึ่งมีขั้นตอนกันมามากมายนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่มีใครไปบังคับให้คุณทักษิณไปทำอย่างนั้น พอมีคนไปร้องเรื่องการครอบงำ เรื่องการครอบครอง คุณทักษิณเป็นคนพูดเอง นโยบายเนี่ยนะครับที่คนมาสรุปนะครับว่าคุณทักษิณพูดบนเวทีวิสัยทัศน์สิบสี่ประเด็นหลัก อยู่ในนโยบายรัฐบาลสิบเอ็ดประเด็น ใครไปบังคับให้คุณทักษิณพูดก่อน รัฐบาล เหมือนวันนั้นเนี่ยที่ผมบอกใครบังคับให้คุณทักษิณเรียกพรรคการเมืองต่างๆเข้าบ้าน คุณมีเนี่ยนะครับจะทำแนบเนียนนะครับสมมุติว่าไม่ต้องการให้ใครรู้ ยังมีสถานที่อื่นใดมากมาย ในกรุงเทพมหานครซึ่งคุณมีสิทธิ์ไปได้ทุกที่ในกรุงเทพมหานครในขณะนั้น แต่คุณไม่ได้ยี่หระไง ไม่ได้สนใจความรู้สึกของประชาชนเขาจะรู้สึกยังไง วันนี้พอมีคนไปยื่นเรื่องการยุบพรรค นายทะเบียนพรรคการเมืองบอกว่ามีมูล บอกว่ามีการกลั่นแกล้ง บอกว่าไม่ใช่เป็นการครอบงำ และก็บอกว่าเนี่ยนะครับถ้าเป็นการพูดคุยเป็นการครอบงำ ก็คงจะเนี่ยนะครับก็คงจะทำอะไรไม่ได้แล้ว บางคนเถียงก็บอกว่าถ้าครอบงำจริงจะต้องเป็นคุณชัยเกษมสิ แต่ถ้ากับยอมรับว่าวันนั้นเป็นการเข้าพบกันจริงๆที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คุณทักษิณเป็นบุคคลต้องห้าม ห้ามเป็นสมาชิกพรรคการเมืองตลอดชีวิต เช่นเดียวผมเนี่ย ก็เป็นบุคคลต้องห้ามแต่ว่าพ้นโทษสิบปี
ครับ
ไม่ได้ถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดไม่ได้ ทำหน้าที่ได้อย่างเดียวคือการเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็เป็นบุคคลภายนอกเป็นบุคคลต้องห้ามเป็นคนที่ต้องคดีทุจริตคอร์รัปชันถูกตัดสิทธิตลอดชีวิต ใครไปบังคับให้คุณทักษิณไปทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องการกลั่นแกล้งอะไรใครกัน เมื่อทุกอย่างมันมีกฎหมายอยู่ คุณมีเสียงในสภาทำไมคุณไม่แก้ถ้าคุณเห็นว่าไม่ใช่แต่มีกฎหมายเนี่ย มันไม่ใช่ว่าใครไปร้องแล้วจะมีปัญหานะ
ครับ
ถ้าเขาร้องเท็จคุณก็แจ้งความดำเนินคดีดิ เพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าวันนี้เนี่ย เป็นเรื่องทำตัวเองกันทั้งสิ้น คุณทักษิณเนี่ยนะครับไปพูดเรื่องบ่อนในนาม Entertainment Complex ก่อน ไปพูดเนี่ยนะครับเรื่องที่ดินเก้าสิบเก้าปีคอนโด ไปพูดเรื่องแหล่งพลังงานในพื้นที่ทับซ้อนซึ่งเกี่ยวข้องกับดินแดน ไปพูดเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต เห็นไหม แม้ว่าเนี่ยนะครับเรื่องแลนด์บริดจ์ก็เหมือนกันแม้ว่าจะไม่พูดแต่ว่าได้มีการซุกที่ไว้สามแสนไร่อยู่ในนั้น ผมก็บอกว่าไม่มีใครบังคับแต่คนไทยต้องทนนะ ผมก็บอกว่าณวันนี้เนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ผมเตือนเอาไว้ก่อนนะครับว่า สถานการณ์เนี่ยไม่ง่ายเหมือนอย่างที่คิดแล้ว ซึ่งเจ้าตัวก็คงน่าที่จะรับรู้ หรือจะไม่รับรู้ ก็จงรับรู้ไว้เถอะว่า สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เพราะคนที่เขารักชาติบ้านเมือง และอยู่ในแผ่นดินนี้นานกว่าผมมากเนี่ย ไม่มีใครรับได้ เพราะเนี่ยนะครับการกระทำใดๆอย่างที่ผมบอกว่ากรณีเกาะกูดหรือแหล่งพลังงานในเขตนะครับในเขตฝ่ายอ้างสิทธิ์ไทยกัมพูชาเนี่ย ซึ่งยกให้ต่างชาติในส่วนของไทยยกให้ต่างชาติมานานนมแล้ว และผมก็เชื่อว่ากัมพูชาเนี่ย ซึ่งเนี่ยนะครับเขาทำการเมืองแบบชาตินิยม เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมสูญเสีย แต่ประเทศไทยผมไม่ไว้วางใจ เพราะเนี่ยครับความรักชาติเนี่ยมันต่างกันนู่นเขาปกครองผ่านสงครามรบมายึดเมืองจากเขมรแดงมาได้ จิตใจการเป็นนักรบนี่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเขาต้องเอากัมพูชาเป็นหลัก แต่ถามว่าของเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือความสุ่มเสี่ยง ถามว่าโครงการเหล่านี้ใครบังคับให้ทำเมื่อวานนี้เราพูดถึงองค์การโทรศัพท์ที่ผมบอกว่าอดีตผอ.องค์การโทรศัพท์ไปติดคุกถึงหกปี และเนี่ยนะครับต้องชดใช้กว่า หกหมื่น ล้านและองค์การโทรศัพท์ก็พังพินาศ ตั้งแต่บัดนั้นยันบัดนี้ ก็เพราะเอื้อธุรกิจอะไร ผมถามเขาว่าติดคุกเรื่องอะไรเขาบอกเรื่อง เอ ไอ เอส ก็เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ก็อยู่ในคำพิพากษา วันนี้ผมก็บอกว่า อย่าได้ไปโทษใคร ทุกคนก็มีนะครับตอนแรกก็มีความวาดหวังว่า บอกคำว่าขออนุญาตกลับบ้านนะครับ กลับมาเลี้ยงหลานผมแก่แล้วนะครับ ขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานผมแก่แล้วนะครับ ถึงสองครั้ง แล้ววันนี้เป็นอย่างไรล่ะ ไอ้สิ่งที่กำลังจะทำเนี่ย ถ้านี่นะครับถ้าตัวเองไม่ไปพูดแสดงวิสัยทัศน์ก่อน คุณอุ๊งอิ๊งมาทำก็ยังเป็นเรื่องของคุณอุ๊งอิ๊งนะ ความรับผิดชอบก็อยู่ที่คุณอุ๊งอิ๊งแต่นี่ตัวเองไปพูดก่อน
ครับ
รัฐบาลมาเอาตาม
อืม
แล้วยังไง การไปเข้าบ้านเนี่ยนะครับก็ต้องกลับยอมรับโดยดุษฎีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพรรคการเมืองต่างๆ เขาจะต้องถูกกันฐานะพยาน กับสถานการณ์การเมืองที่มันเปลี่ยนแปลงกันไปแล้ว แล้วในท่ามกลางความสับสนอลหม่านเนี่ย ที่ผมพยายามพูดมาหลายวันที่จะต้องเป็นหัวข้อ ที่จะเสวนาเนี่ยนะครับวันพุธบ่ายโมงที่อนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลา ร่างพรบการขนส่งทางรางที่พรรคเพื่อไทยเสนอ ทำไมร่างของรัฐบาลที่ให้หน่วยงานเนี่ยนะครับเป็นผู้ร่าง และผ่านมติวิปรัฐบาล ร่างของพรรคก้าวไกล นะครับเจ้าของเนี่ยนะครับ เจ้าของกรรมสิทธิ์เป็นของรัฐ แต่ทำไมร่างพรรคเพื่อไทยเป็นของรัฐหรือเอกชน ก็เห็นอยู่แล้ว นะครับรถ รถไฟฟ้าสามสนามบิน รถไฟความเร็วสูงสายภาคอีสาน ที่สองข้างทางรางรถไฟ กรรมสิทธิ์เนี่ยนะครับเขียนอย่างนี้ก็คือให้เอกชนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จะทำให้เรานิ่งเฉย ต้องการความสงบ เห็นแก่รัฐบาลเพิ่งมาเถอะ มาวันเดียวคุณทำแบบนี้ก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นแต่ละเรื่องมันสาหัสสากรรจ์ทั้งนั้น บ่อนคาสิโนเนี่ย วันนี้ขนาดไม่มีบ่อนคาสิโนในไทยดูบ่อนพนันออนไลน์เจ็ดแสนเว็บระบาดกันทั้งหมด กระทรวงดีอีทำอะไรบ้างอย่างเป็นรูปธรรม ที่สามารถจัดการได้ ก็ปรากฏการณ์แบบดิไอคอนแทนที่ว่านะครับรัฐบาลจะลงมาจัดการกับทุกอย่าง กลายเป็นว่า บรรดาเนี่ยครับ ทนายความบรรดากลุ่มนู้นกลุ่มนี้ออกมาพิธีกรรายการโทรทัศน์ ดีว่าเนี่ยครับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเขาทำหน้าที่อย่างแข็งแรง ผมบอกว่าประเทศอยู่สภาพแบบนี้ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับใครจะคิดอย่างไรก็ตาม ใครจะคิดว่า จะสร้างความขัดแย้ง จะสร้างความวุ่นวาย ผมถามว่า ถ้าเรานิ่งสงบกันทุกฝ่ายและยอมให้มีการขายชาติขายแผ่นดินทำลายชาติ เราต้องการอย่างนี้กันจริงๆมันไม่ใช่เรื่องระหว่างผมกับคุณทักษิณ เรื่องของเรื่องกับผมกับทักษิณนี่จบกันไปแล้ว แต่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ชาติเนี่ย ว่าเนี่ยนะครับเราฐานะผู้รับรู้และบอกกับพี่น้องประชาชนทั้งหลาย ว่าเราทนกับเรื่องเหล่านี้ได้จริงๆเรายกแผ่นดินเราให้กับเขาไปแล้ว ว่าเขาจะเอาแผ่นดินเราไปทำอะไรกันเขาได้ และที่ผ่านมามันก็พิสูจน์เพียงพอแล้วว่า โครงการบางโครงการเนี่ยดูเหมือนทำให้ แต่ซ่อนโครงการทำเอาตามคำพิพากษาในคดีทุจริตคอร์รัปชันเอาไว้ และนี่นะครับคำพิพากษา ที่ต้องไปยึดทรัพย์ต้องจ่ายความเสียหายกับชาติ ก็ไม่มีหน่วยงานไหนไปบังคับคดี บ้านเมืองเราจะอยู่กันแบบนี้ ก็เห็นกันอยู่แล้วรสพเนี่ย ก็รัฐบาลไทยรักไทยไม่ใช่อะ คุณภูมิธรรมเวชยชัยจำไม่ได้อะ ที่ไปยกเลิกปิดกิจการรสพวันนี้ถ้ารสพอยู่สอดคล้องกันเลย ไหนมีวิสัยทัศน์ องค์การโทรศัพท์ก็ตายเห็นไหมปตทก็ไปแปรรูป แล้วก็จนกระทั่งเนี่ยนะครับ ไม่สามารถควบคุมราคาพลังงานได้ สินทรัพย์ทางทะเลเนี่ยนะครับยังตกลงกันไม่ได้กับกัมพูชาเนี่ย ก็ไปยกให้กับต่างชาติได้เชฟรอนไปแล้ว เราอยู่ท่ามกลางประเทศเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผมก็บอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหลายว่า ใครจะคิดอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ผมเองผมเห็นว่า เราต้องหยุดยั้งโครงการเหล่านี้ คุณอุ๊งอิ๊งอย่างไรก็ตามรัฐบาลนี้อยู่ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ผมก็มีความวิตกกังวลเหมือนกันว่า ถ้าประชาชนเราไม่มีความพร้อมใดๆเราก็ไม่รู้จะเราจะอยู่ในสภาพไหนต่อไป เพราะผมเชื่อว่านี่ครับระยะเวลานี้มันเริ่มคืบคลานกันไปอย่างรวดเร็วอะ คุณทักษิณเองก็ตามคุณอุ๊งอิ๊งก็ตาม แต่นี่นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่า มันจะไปโทษใครไม่ได้เลย เพราะสิ่งที่ตัวเองทำทั้งหมดนั้น เป็นเรื่องการกระทำของตัวเองทั้งสิ้น ใครไปบอกเรื่องเก้าสิบเก้าปีอะ ใครไปบอกเรื่องบอลนะ ลองไปหาเสียงเลือกตั้งปีหกหกนี่ว่าถ้าได้มาเป็นรัฐบาล จะสร้าง Entertainment Complex ทำบอล แล้วก็ได้ข้าว ห้าพัน รายปีพันพันพัน
ครับ
แปดแห่งเนี่ยนะครับ เก็บได้ สองแสนแปดหมื่นล้าน คนเล่นสี่ล้านเป็นคนไทยได้สามล้านอธิบายอย่างนี้เนี่ยเขาแย่อยู่แล้วแต่พอออนไลน์ไปถึงเยาวชนเลย
ครับ
ควบคุมอะไรไม่ได้บัดนี้ก็ควบคุมไม่ได้แต่ความชิบหายเนี่ยเห็นไหม มันจะเกิดขึ้นอย่างมโหฬารมากถึง คุณไม่คิดรักชาติบ้านเมืองเลย เก้าสิบเก้าปีนะครับคุณอายุก็ไม่ถึงแต่ไม่คิดถึงประเทศไทยในวันข้างหน้าคุณไม่รู้ว่าบ้านนี้นะครับของคนกำลังจะถูกยึดเจ้าของธนาคารก็เป็นคนต่างชาติคุณไม่รู้จริงอะ เห็นไหมบ้านเมืองเราอยู่สภาพกันแบบนี้ และทุกคนก็ต่างอ้างความสงบ และขณะนี้ครับคนกำลังไปมุงไฟไหม้ดิไอคอน
อืม
ไปเสนอพรบขนส่งทางรางอย่างเงี้ย
ครับ
นี่เนี่ยนะครับดีว่าพรรครัฐบาลเนี่ยเขาไม่เอออหอหมกด้วยนะ ท้ายที่สุดสภาก็ปิด แต่ว่าเรื่องมันก็คาอยู่ ถ้าประชาชนไม่ออกมาพูดเนี่ย เรื่องนี้ก็เสร็จโยน มันเรื่องอะไรเราจะไปยกเนี่ยนะครับรถทั้งรางทั้งรถไฟนะครับและก็ที่ดินสองข้างทางให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชน ก่อนหน้านี้ก็อุตริอยู่แล้ว โครงการดอนเมืองโทเวทำไมไม่แสดงจุดยืนชัดเจนนะ ว่าครบสัมปทานเป็นของรัฐ นี่วางแผนจะต่อสัญญาหรือเปล่าตั้งคำถามวางแผนต่อสัญญา และไอ้ที่ไม่ครบสัมปทานจะไปซื้อสัมปทานก็ ไอ้ที่ครบสัมปทานวางแผนต่อไหมแสดงจุดยืนชัดเจนเลย แล้วเสร็จแล้วเป็นยังไงก็เอาเงินหลวงก็ไปซื้อเงินประชาชนไปซื้อสองแสนล้านนี่ไงซื้อสัมปทาน แล้วเสร็จแล้วเป็นยังไง จ้างให้เขาเนี่ยครับบริหารต่อ หมายความว่าครบเวลาสัมปทานเดิมเขาก็บริหารต่อ แล้วเสร็จแล้วเป็นยังไงครับก็ไปเก็บตังค์ประชาชน ที่ใช้รถเข้าเส้นสุขุมวิทสีลมรัชดาเนี่ยยกมาสามสายเนี่ย รายละนี่นะครับคันละสี่สิบบาทห้าสิบบาทเก็บตังค์ได้หมื่นล้านก็มาจ่ายให้เอกชนอีกนั่นแหละ แล้วยังไง บ้านเมืองจะอยู่กันแบบนี้ถามถามจริง เห็นไหมพลังงานก็ควบคุมไม่ได้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับแปรรูปไม่ได้แต่ข้างในนี่เหมือนโดนปอบกินกันไปกลวงกันไปได้หมดแล้ว
ครับ
แต่ละกระบวนการโดนแทรกแซงกันไปทั้งหมด บ้านเมืองเราจะอยู่กันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับความรักชาติมันอยู่กันไปที่ไหนหมดพศเนี่ย ผมไม่ได้มีความประสงค์ไม่มีความอยาก นั่งพูดคนก็เนี่ยนะครับไปแต่ละที่แต่ละทางไม่พยายามจะถูกปิดแต่ละที่แต่ละแห่งแต่ก็ไม่มีปัญหาปิดไม่มิดกันหรอกแต่ผมก็บอกว่า วันนี้นะครับเราต้องการคนรักชาติบ้านเมืองบ้าง บ้านเมืองนี้กว่าจะได้ทีละตารางนิ้วมันแลกมากี่เลือดกี่ชีวิตกันเล่า ทำไมเนี่ยนะครับแต่ละยุคกันมาเนี่ย เขาต้องเอาชีวิตเขาแลก เขาจึงยอมไม่ไม่ทำทำไมทุกรัฐบาลตั้งแต่พญามโนมาเนี่ยครับทำไมเขาให้สามสิบปี และอุตริมาเก้าสิบเก้าปีมาจากไหน คุณไปเนี่ยครับสู้เนี่ยครับเอาชีวิตไปแลกจนก็ได้แผ่นดินนี้มาหรือเปล่าไปทำอย่างนั้น ทำไมอบายมุขนี่นะครับบ่อนทำไมเขาไม่ให้ทำไมนี่คิดจะทำอ่ะ
อืม
แต่ละรัฐบาลเขายังมีความรักชาติบ้านเมืองกันบ้าง แต่คุณอุตริเนี่ยนะครับมาทำอย่างนี้ได้ยังไง ผมก็บอกกับพี่น้องประชาชนว่า ถ้าท่านว่างเนี่ยนะครับ วันพุธที่ยี่สิบสามตุลาคมเนี่ย นะครับกับหัวข้อหยุดขายสินทรัพย์ชาติต้องหยุดพรบราง เพราะนี่นะครับ ถ้าพวกเรานิ่งสงบไม่ไม่มีอะไรเลยนั้น วันนี้รัฐบาลเนี่ยนะครับคุณอยู่ไปอยู่ไป แต่คุณทำนี้ไม่ได้เพราะคุณไม่ใช่ตายกับประชาชนคุณจะตายในศาลรัฐธรรมนูญนะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า อย่ามากล่าวหาประชาชน ไอ้นี่ให้ไอ้ริ้วล้อกันเร็วกันลาด บอกว่าลงท้องถนนจะไปถอนประกัน ผมก็บอกผมก็อยู่ท้องถนนทุกวันอยู่แล้วนั่งรถ คือเนี่ยนะครับบอกร้อมแรงบ้างนู่นนี่บ้างแต่ก็วิตก ผมก็บอกว่าอย่างเดียวก็คือว่า อย่าได้วิตกผมให้วิตกตัวเองนะ วางแผนชีวิตตัวเองให้ดีๆก็แล้วกัน เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย บ้านเมืองได้ให้กับคนเหล่านี้มามาก ไม่รู้จะมากขนาดไหน มากกว่าคนไทยจำนวนเกือบทั้งหมดก็ว่าได้ คำว่าตอบแทนบุญคุณแผ่นดินบ้างเนี่ย มีความรู้สึกกันบ้างหรือเปล่า ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ผมนี่ก็โชคดีที่ออกกันมาได้มีเรื่องมีราวกันมาได้อยู่กันมาไม่รู้จะฉะอะไรกันขนาดไหนจะอยู่กันสภาพยังไง แต่ว่านี่นะครับไอ้องคาพยพเนี่ยนะที่เห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัวทั้งหลายนะ โดยไม่ได้คำนึงนะครับนั่งรอตำแหน่งหวานหวานนู่นนี่นั่นเป็นวันๆและก็ทนเห็นการกระทำในการทำลายชาติการขายชาติการขายสมบัติชาติได้ มองนี่คือความเลวร้ายไม่มีความเกรงใจกัน เพราะว่านี่นะครับเราจะไปเกรงใจคนขายชาติขายสมบัติชาติไม่ได้
อืม
ไปเกรงใจคนทำลายชาติไม่ได้เพราะเขายังไม่รักประเทศเลย
ครับ
เขายังไม่รักชาติบ้านเมืองและน้ำหน้าอย่างพวกมันทั้งหลายเขาจะรักอ่ะ
อืม
ยังไม่รู้จักไม่รู้สึกตัวกันอีก ตัวเองก็เป็นแค่เพียงแค่เบี้ยเท่านั้นเอง แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ให้พี่น้องได้ติดตามสถานการณ์ ผมเชื่อว่าทุกอย่างได้ คืบคลานเข้ามาอย่าง รวดเร็ว อย่างที่คาดไม่ถึง ไอ้ประเภทวางปฏิทินยาวๆก็ให้ดูเศรษฐาทวีสิน นะครับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็เริ่มวางปฏิทินยาวๆเนี่ย นะครับว่าจะได้ไปตามปฏิทินหรือไม่ สถานการณ์มันมาเร็วกว่าที่คิดนะครับยกเว้นว่าท้ายที่สุดอภินิหารนี่นะครับเรื่องอะไรก็ตาม ไปสามารถทำลายสิ่งดีงามของประเทศนี้ได้ซึ่งผมเชื่อว่าทำไม่ได้
ครับ
บางเวลาบางเรื่องพวกนี้อาจจะทำได้ แต่ครั้งนี้ทำไม่ได้เพราะทุกคนต่างแลเห็นแล้วว่า ปล่อยไปเนี่ย นะครับชาติบ้านเมืองมันจะไม่เหลือ นะครับซึ่งวันนี้เราลองไปดูดูตลาดที่ ดูร้านรวงร้านค้าเนี่ย
อืม
เงียบสงบ
ครับ
ห้างสรรพสินค้าก็เงียบสงบร้านข้าวแกงข้าวอะไรสารพัด นี่คือข้อเท็จจริงว่าประชาชนนี่ลำบากที่สุด กลุ่มคนเปราะบางที่แจกเงินเข้าไปหมื่นหมื่นบาท เห็นไหมกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนั้น
อืม แค่ใช้หนี้ก็หมดแล้วครับ
และที่สำคัญที่สุดนะครับไอ้ที่เหลือไม่รู้จะแจกเขาเมื่อไหร่นะแต่อย่าแจกเป็นดิจิตอลเขาต้องได้รับเงินสดเหมือนกัน
ครับ
แต่ที่คุณบอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจไม่เป็นความจริง ไม่มีอะไรไปกระตุ้น และลองดูความยากลำบากทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น ถ้าเราไม่ยอมรับนะครับในเรื่องของความเป็นจริงนั้น ที่อยากจะบอกกล่าวไปยังพี่น้องประชาชนคุณจะนะครับชอบพรรคเพื่อไทยชอบไปเถอะ นะครับคุณยอมกัดลิ้นตัวเองทนเรื่องการกระบัดสัตย์ได้ นะครับบางคนเนี่ยนะครับโอ้เขียนด่าผมสาเสียเสียเสีย ผมบอกผมไม่ได้สนใจน้ำหน้าพวกอย่างคุณ บางคนเนี่ยนะครับพยายามบอกไม่ติดไม่ติดตามแต่มาฟังทุกคลิป มันจะฟังหาเตี่ยอะไรมัน นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น เราวันนี้ไม่ได้มีความต้องการคำสรรเสริญเยินยอ จากการสนับสนุนการทำลายชาติการขายชาติ และจะยืนขวางมันอย่างนั้น อย่างที่ผมบอกกับพี่นกเขาว่าถ้าไม่มีใครคนไทยคนไหนออกไปเราไปยืนขวางกันสองคน และผมก็อย่างที่บอกว่าพยายามไม่เซตเป็นองค์กรอะไรเพราะจะถูกทำลายรู้มือกันทั้งนั้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรายืนแข็งกันสองคนทุกอย่างจบ
ครับ
ที่เหลือบรรดาหมู่มิตรก็ไปจัดรายการนะครับช่องทางนี้นะครับโซเชียลมีเดียไปอย่าไปเซตเป็นองค์กรเด็ดขาด
ครับ
บทเรียนนี่สอนให้จำอยู่แล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับที่ได้ฟังช่วยกระจายข่าวไปตามที่ต่างๆไม่ต้องรักผมไม่ต้องรักพี่นกเขาไม่ต้องอะไรทั้งนั้น แต่จงรักชาติบ้านเมืองจงรักประเทศไทย จงรักแผ่นดินนี้ นะครับและรักษาแผ่นดินนี้ให้กับคนรุ่นต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับชั่วชีวิตคนเราความเป็นจริงถ้าต้องการจะหาความสุขกับผมไม่ได้ยากอะไรหรอก
ครับ
นะครับใครก็ไม่อยากเป็นศัตรูกับผมหรอกในรัฐบาล แต่ว่าเราเองทนไม่ได้ ทนไม่ได้กับการกระทำเหล่านี้และนี่ครับอาจจะต้องเดือดร้อน นะครับสารพัด หลายคนก็เตือนให้ระวังตัว แต่ผมว่าเราต้องระวังชาติบ้านเมืองกันมากกว่านะครับตัวตนอย่างไรก็แล้วแต่นะครับคนเราเกิดแก่เจ็บตายไม่มีปัญหาอะไรหรอกเข้าคุกเข้าตารางเนี่ยนะครับผ่านกันมาแล้วหมดทั้งสิ้นแต่ต้องบอกกับพี่น้องประชาชนว่า เราต้องรักชาติบ้านเมือง นะครับตัวปกป้องชาติอย่าไปยึดเลยนะครับว่านักการเมืองมันก็เพียงแค่ตัวบุคคล นะครับต้องคดีทุจริตยอมรับว่ากระทำความผิดจริงสำนึกแห่งการกระทำแล้วเคารพในกระบวนการยุติธรรม เราจะให้คนทุจริตคอร์รัปชันที่สารภาพสิ้น ไปสารภาพกับพระเจ้าแผ่นดินนะเพราะยื่นถวายฎีกา
ครับ
เราจะให้เขาเป็นผู้นำจิตวิญญาณ
อืม
ผู้นำจิตวิญญาณต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ดังนั้นอย่างไรก็ตามนะครับ ผมเชื่อว่านี่ครับระยะเวลาไม่นานนะครับผมก็เห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้น คือวันนี้ทุกคนสงสัยคนนู้นคนนี้นั่นไม่ต้องสงสัยใครหรอกเอาการกระทำตัวเองนั่นแหละมาเป็นตัวตั้งแล้วเราก็จะเห็นเนี่ยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างในอีกไม่ช้านี้